อ่ะพูดถึงเรื่องเรื่องอภิปรายนี่นี่นี่ก็พูดถึงต้องพูดถึงนายกค่ะ ขอพูดถึงนายกนิดหนึ่งคุณทิวาสาระจูทะค่ะคุณทิวาสาระจูทะโพสต์เอาไว้บอกว่าอย่างนี้ เริ่มแรกฝ่ายค้านประกาศอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลยังขึงขังต่อมาหดเหลือไม่ไว้วางใจนายกคนเดียวและฝ่ายค้านขอไปห้าวันรัฐบาลบอกวันเดียวพอคุณทิวาบอกอันที่จริงถ้าขออภิปรายรัฐมนตรีที่ดูเหมือนจะขาดแคลนความสามารถก็เกือบทั้งคณะนะ <laughs> ก็น่าจะได้เวลาอย่างน้อย สามถึงสี่ วันนอกจากนี้ยังอาศัยทิ่มแทงนายกได้ตลอดทุกวันในฐานะหัวหน้าของรัฐมนตรีทั้งหลายด้วย
อืม
แต่เหมือนมีทฤษฎีสมคบคิด พอเป็นการอภิปรายนายกคนเดียวทำให้รัฐบาลมีข้ออ้างจำกัดเรื่องเวลาเหลือวันเดียวสมเหตุสมผลนายกเองยังไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากหนักไปทางแฟชั่นนิสต้าและ tourist ส่วนฝ่ายค้านเองก็ไม่ต้องเหนื่อยยากหาข้อมูลอภิปรายทั้งครม.ประมาณว่าเวลาน้อยสมองก็น้อยใช้สอยประหยัดแค่ใช้วาทะของนักโต้วาทีที่ช่ำชองไป ลำพังหาข้อแก้ตัวเรื่องคดีความของพวกตัวเองก็แทบไม่มีเวลาแล้วนายยังเรื่องอุยกูอุยมึงอีกเป็นไปได้หรือไม่ว่ามีการพูดคุยของผู้มีอำนาจเหนือพรรคใหญ่ฝ่ายรัฐบาลและพรรคใหญ่ฝ่ายค้านซึ่งถูกห้ามเล่นการเมืองทั้งคู่
อืม
ก็เลยออกมาในรูปนี้
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคุณทิวาเนาะไปเจอกันที่ฮ่องกงเขายังไปมาแล้วเลย คุณทิวาบอกต่อว่าเพราะดูจากนิสัยส่วนลึกก็น่าจะพวกเดียวกันนั่นแหละแต่เล่นคนละเกมส่วนการอภิปรายก็น่าจะถากกันไปถากกันมาหาได้ระคายหนังหน้าและเนื้อตัวของท่านนายกแต่อย่างใดเหมือนเพลงแรปเตอร์ค่ะ ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
อ๋อ <laughs>
ขณะที่ฝ่ายค้านก็ถือว่านี่ไงแฟนคลับครับด้อมครับทำให้เห็นแล้วนะงับ คุณนิวาเขียนอย่างนี้เลยนะ
แหมนะที่ว่านี่นะทันสมัยนะเออ
เฮ้ยวัยรุ่นนะอ่า บอกเนี่ยทำให้เห็นแล้วนะงับจากนั้นทั้งสองพรรคก็เตรียมตัวรอร่วมรัฐบาลต่อไปแล้วบรรจงถีบพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้ออกไปสองสามพรรคก็พอ
อืม
วิแคะโดยสำนักข่าวหัวล้าน
อ๋อ แหมเมื่อกี้นี่นี่นี่ประเด็นลุงป้อมนี่คนก็
ทำไมจ๊ะ
สนใจนะนี่ในในคอมเมนต์เรานี่นะมีความเห็นกันเป็นสองทางนะ
อ่า จ้ะ
บางคนก็เชียร์นะบางคนก็บอกโอ้ยพอได้แล้วเอาหน้าอีกอาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
จ้ะ อ่า <laughs>
นะรอบสุดท้าย ได้โชว์หน่อยเดี๋ยวจะหาว่าเป็นแต่รัฐบาลเป็นฝ่ายค้านไม่เป็นนะ